สบายดีนอนัเนกเรียนเกล่าลาสองถูกๆนอก้อนงะข้าพเะจำวันนี้โค้เซงจอยทะนองฤทธิ์นอะนเป็นครูสอนอยงเฮียนเกล่าล่าสองหาพิศพสอนวิชาภาษาอังกฤษสันปศิและสันปศห้าเนาะสำหรับศพเฮียนสองพันสี่เอ็ดหา้าเจ้าสองนี้ทางเฮียนเกล่าล่าคงบอกให้ว่าก็บ่ได้เปิดการเฮียนการสอนอย่างเป็นทางการย้อนว่าการแพร่ระบาดของพญากวีศึกษาเนา,เานะ ฉะนั้นก็จึงเห็นให้มีผลกระทบล่หลายด้านเป็นต้นกับแมนทางด้านการศึกษามเฮียนเนาะฉะนั้นในครู่ก็ได้เป็นห่วงเป็นใย,ยพวกล้านเนาะเกี่ยวกับการทำกันเฮียนฉะนั้นในคู่จะได้ภาพพวกล้านไปเฮียนออนไลน์สำหรับการเฮียนออนไลน์ของในครู่แมนจะได้เฮียนแบบบนันทึกวิดีโอเนะเอาสนันในคู่จะภาพพวกล้านเข้าสู่การเฮียนการสอนไปไปเฮียนน้ำกันเลยเอาสนันทามาเข้าสู่บนเฮียนของเฮานะอ่า Thursday, the 1 8 t h of November, 2 0 uh, 2 t h s d a t n one. h u r s d a y แมนวันพัด eleven เ November เดือนพฤศจิก a n a t ปี2 0งพันเอ็ดห้ามเาข้า l s o n lesson o Less on แมนบทที่หนึง่งนะา uh, สำหรับบทที่หนึ่งนี่เรียนเกี่ยวกับ names and counting names แปลว่าซื่อ and แปลว่าเละ counting แปลว่าการนับนะอ่าซื่อก็บแมนซื่อของคนเนาะ counting ก็บแมนการนับนับจำนวนหรือตัวเลขเอามาเข้าหมวด a section a เรียนเกี่ยวกับ names เนาะเรียนเกี่ยวกับซื่ออ่าบัดนี้เฮามาเบิ่งข้อทีเน่งเนาะหัวข้อทีเน่งแม่น look listen and repeat look แปลว่าเบิ่ง listen แปลว่าฟัง and repeat แปลว่าและเว้าตามเนาะทามาเบิ่งเหนือในของบทเรียนเนาะอ่าจะมีรูปภาพเนาะอ่ารูปภาพนี่จะมีอยูสองนองเนาะน้องผู้ที่หนึ่งนี่เสวาพาน้องผู้ที่สองนี่เสวาน้อยโอเคอ่ะมาฟังในครูอ่านให้พวกหลานฟังก่อนเนาะว่าบทสนทนาน,นี่เขาจะร่มกันเกี่ยวกับหยังเนาะโอเคลิสเซนท์เมีะฟังในครูก่อน เฮลโลอาร์มพาวอตส์ยูร์แนมไฮมายแนมอิสนอยฮาวอาเรย์นอยไอเอ็มไฟเทนคิวอ่าอีกครั้งเฮลโลอาร์มพาวอตส์ยูร์แนมไฮมายแนมอิสนอยฮาวอาเรย์นอยไอเอ็มไฟเทนคิวโอเครีพิตอัพต์ให้เมียอันนั้นหลังนี้คือเด้อ Hello, Ampa. What's your name? Hi, my name is Noi. How are you, Noi? I am fine, thank you. I come. Hello, Ampa. What's your name? Hi, my name is Noi. How are you, Noi? I am fine, thank you. โอเคอ่าเก่งไรอยสามาฟังในะคู่อ่านในฟังแล้วก็ไปแล้วเนาะ Hello อ um, าร์ม What's your name Hello แปลว่าสบายดีอาร์มพาข่อยแม่นพา What's your name เจ้าซื้อยัง Hi my name is น้อย Hi แปว่าสบายดี My name is น no ้อยข่อยซื้อน้อย How are you น้อยเนาะ จ้าเป็นแนวใดน้อย I am fine thank you I am fine แปลว่าค่อยสบายดี thank you ขอบใจนะอันนี้ก็เป็นบทสนทนาเนาะสั้นๆเนาะพวกร้านสมาถใส่ทักทายกันเนาะโดยใส่เข้ามา hello และ hi เนาะแล้วก็โดยการถามสื่อ what s your name เนาะเวลาตอบก็ my name is แล้วก็อาสื่อตัวเองใส่เนาะ อาะถามาอ่านขึ้นอีกเธอหนึ่งนะพร้อมๆกัน Hello Arpa What's your name Hi my name is Noi. How are you Noi. I am fine thank you โอเคอ่าบนี้หามาเบิงกองสี่เหลี่ยมยูรุมนี่นะโอเคอ่า Arm um, นเฮาเฮียนอ่านไปเมื่อกี้ What เขาก็อ่านไปเมื่อกี้นะ arm ์ม่อมาจาก I am What ห่อมาจาก What is อ่ะมาอ่านนลำลังในคูเดอร์ I am arm um, What is What หา uh, อีกข้าง I am arm um, What is What อ่ะ I am หรือ arm um, แปลวา่าข่อยแมนหรือข่อยเป็น What is หรือ what แปลว่าแมนยังหรือเป็นยังเนาะเอางสั่นห้ามาเข้าตัวข้อที่สองนะข้อที่สองมัน look and see look แปลว่าเบิง and แปลว่าและ see แปลว่าว้าเนาะสั่นห้ามาเบิงหูภาพเนาะอยู่ในหูภาพนี่จะมีหลายๆน้องเนาะเต่ละน้องก็ซื้อจะต่างกันเนาะ เรากสาสันมาฟังในขั้อ่านในฟังก่อนว่าน้องได้สื่ออยังแดงอ่ะอารุณศักนาลีบุญอารุณศักนาลีบุญโอเคเราลีฟอัพเต็มมีอ่านนลำลังในขั้เด้ออารุณศักนาลีบุญอีกครัง้งอารุณศักนาลี บุญโอเคอ่อากษัตริย์ท่ามะเขาสู่เนื้อในของมันนะโอเคอ่าอ่ะ after มีอ่านำหลังในโคเดอร์ hello what's your name hi my name is อารุน hello what's your name hi my name is สัก hello what's your name Hi, my name is Nali. Hello, what's your name? Hi, my name is Bun. Okay, เกตให้ข้าง Hello, what's your name? Hi, my name is Arun. Hello, what's your name? Hi, my name is Sak. Hello, s a p Hello, what's your name? Hi, my name is Nali. Hello, what's your name? Hi, my name is Bun. นี่ก็แมนการถามตอบโดยกันใส่คําถาม What's your name? ตัวนี้ก็ได้มาจากขอที่นึงนะโอเคทําอินเขาก็ใส่คําถักทาย Hello หรือ Hi นะ ตามหลังด้วย what s your name เวลาตอบกับ my name is แล้วก็ตามหลังด้วยซื่อนะโอเคอ่นสันทมมาเข้าสู่ขอ้อที่3ามเนาะขอ้อที่3อ่านว่า read and match read and match แปลว่าอ่านและจับคู่เนาะโอเคอ่นสันรรมสทมมา matching alphabet เนาะมาจับคู่ตัวอักษรอ่า เบื้องสายมือนี้จะเป็นอักษรพิมใหญ่เบื้องขวามือจะเป็นอักษรพิมพ์น้อยเนาะอาข้นสั่เห้ามาอ่านไปนํากันเลยเนาะว่ามีอักษรพิมพ์ใหญ่อ่านว่นนอไดเดอักษรพิม์น้อยอ่านวันนไดเดอเนาะ a e i o u b c d f g h j K L M N P Q R S T V W X Y Z โอเคอาบนี้มาเข่าพิมพ์น้อย I O A U E D F H B C J G N M P K L R Q V X S, S T W Y โอเคอ่าสำหรับข้อที่3นี่วิธีการเหตุก็คือแม่จับคูอ่อักษรพิมใหญ่ไปหาอักษรพิมพ์น้อยเนาะอ่าเข้ามาเบิ่งตัวอย่างน้ำกันนะอ่า example อ่ะตัวนี้แมนเอพิมใหญนะ่เนาะเขาก็บคีดไปหานนะเอพิมน้อยเนาะเขาโซบังเนี่ยเอพิมน้อยอยู่ไซอ้ออยู่นี่อ่ะเขาก็บคีดมาหาเอพิมนนะ้อยเนาะอ่ะวันนี้อักษรต่อไปอันวออ่าอีอีเขาไปสองหาอีอีอยู่ไซเนานะอ๋ออีอยู่นี่เขาก็บคีดลูกศรมหาอีนาะจนพ่อฮอดอักษรสุดท้ายก็คือเซสนะส่วนแมนไฮจับคู่อักษรพิมพ์ใหญ่หาอักษรพิมพ์น้อย น่ะอัสันทามาเข้าสู่ข้อทีซี้อทีซีนี่หัวข้อแมน listen and tick listen and tick ไปว่าฟัางและใส่เครื่องหมยติ๊กนะสำหรับอยู่ในข้อทีซีนี่เนาะจะมียูซี้อเนาะอ่าแต่ละข้อจะมีสองช้อยให้เลือก,ก็คือมี a b, a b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  ทุกข้อนะอ่าสนั้นนะ เตละโคเนาะจะมี a b เวลาในคู่อ่านในคู่อ่านคำศัพท์ใดเนาะพวกร้านกับมมยติ๊กเอาคำศัพท์นั่นนะโอเคเอามาฟังในคู่อ่านนี่ฟังก่อนว่ามีคำศัพท์อย่างเด่นนะ one three s หาข้าง o n 6 seven five nine eight two o k อ่ะอมาเข้าตัวอย่างเนะขอที่หนึ่งเด้อนี่ควรจะอ่านกันเด้ออ่า uh. number one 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 อ่าห้ามาเบิ้ง o n นอยู่ใส่น้อ a หรือว่า b อ๋ออยู่ขอ a เรากับมติ๊กเนะขอ a อ่าบัดนี่ number 2ข้อที่2 7 7 7โอเคอ่า number 3ข้อที่3 5 5 5 The last number 4ข้อที่4 2 2 2โอเค listen to me again อ่าฟังในโคอ่านให้ฟังขึ้นอีกครัง้งเดี๋ยวพวกร้านก็กวดเบิ่งเนอะอ่า uh, number 1 1 number 2 7 number 3 5 and the last number 4 2โอเคอ่าเก่งหลายอ่าคันซันเฮามาเข้าสู่ข้อที่5เนาะสําหรับข้อที่5นี้หัวข้อแม่น look and write look and write แปลว่าเบิงและเขียนเนาะสําหรับข้อที่5นี้แม่นเฮาจะมาหัดเขียนงามเนาะอ่า จะมีอยู่3ประโยคเนาะประโยคที่1ก็แมน what's your name ประโยคที่2แมน my name is ค e ประโยคที่3 how are you เนาะสนันแมนให้พวกลานฝึกสมการเขียนหัดเขียนเขียนให่งามเขียนให้ถึกแล้วก็เขียนให้สะอาดเนาะอ่าประโยคนึงจะมีอยู่สองแถวเนาะพวกลานจะต้องได้เขียนสองแถวเนาะสนันมีอยู่1 2 3 3ประโยคจะเป็นอยู่ พวกแถวนะอ่ะสนันแมนให้พวกร้านเขียนนะโอเคอ่ะสนันสำหรับเซ็กชั่นเอของเลเซนวันก็หมดเพียงเท่านี้ในคู่ขอกล่าวคำว่ากุดบาย